สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้มาชมมาการ เลี้ยงต้นโพนะครับของน้าตุ๋ย น้าตุ๋ยอันนี้ต้นโพเนาะ
อันนี้ต้นโพครับเอ้ยเป็นเป็นโพขี้นกธรรมดานะครับ ที
อ๋อ่
ผมเก็บมาแค่เอามาจากตามซอกหินมันขึ้นตามซอกหินที่มันขึ้นซอกหินรากมันก็จะคดเคี้ยวคดเคี้ยวผมก็เอาต้นมาเอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆอ่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอาหินมารองไว้เอาหินมายกหินให้มันรองตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ยกรากขึ้นมาเดี๋ยวยกถ้ายกรากขึ้นมาต้องยกรากขึ้นมาอีกหน่อยให้ให้เห็นก้อนหินสูงๆ
เราเรายกรากเราก็ต้องเอาดินออกฮะ
อันนี้ออกยกยกตอนนี้เราเราเราเลี้ยงรากมันอยู่
อ๋อ
เลี้ยงรากให้มันรากมันแข็งแรงแล้วก็รากสวยแล้วเรายก ตอนนี้หินมันฝังอยู่
ครับ
เรายกยกลอยเพื่อโชว์หินให้มันรากมันลงไปคุมหิน
แล้วรากมันเนี่ยเราทำม้วนให้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะ
อ๋อมันวิ่งไปตามของมันเอง
เราเรียกเหรอ มันวิ่งของมันเองละ
มันไปไปไปตามธรรมชาติ
โอ้ถ้าเรายกรากมันขึ้นมามันก็จะไปของมันเองนะฮะ
มันไปรากมันไปตามธรรมชาติเขาเขาไปทางไหนแล้วแต่เขา
ราก อ๋อ สวยแต่ว่าลำต้นนี่เราดัด
ครับ ลำต้นนี่ผมก็ใช้ไอ้ลวดใช้ลวดดัดนี่ดัดไปสองครั้งแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ครั้งแรกก็ดัดไปวนซ้ายไปวนซ้ายกันไปเลยวนซ้ายไป
อืม แล้วมันจะเป็นรอยเป็นร่องอย่างนี้ไหมหรือว่า
มันจะไปลอยเป็นล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวพอโตแล้วมันเนื้อมันก็จะอมคืนมันจะหาย
ร่องหาย กลมกลืนอ๋อ
ครับ เราพันลวดพอมันอมลวดดีแล้วเราก็เอาลวดออก
ครับอืม
นี่นี่พันพันลวดซ้ายฝาครบแล้วผมก็เลยปล่อยทิ้งไว้ก่อน
แล้วแล้วใบมันมันไม่แตก
ผมตัดใบทิ้ง
อ๋อเราติดตัดทิ้งเหรอ่ะ
ตัดทิ้งเพื่อห้ามแตกใหม่
อ๋อมันไม่ตายเนาะ
ไม่ตายครับนี่ตัดทิ้งเพื่อให้มันแตกใหม่
อ๋อ ครับ
นี่ทำมันทำเป็นคล้ายๆแบบโพ มันไม่ใช่ขึ้นตรงคล้ายๆเป็นโพลีลาใช้ดัดหน่อย
อืม
ทำเป็นแบบลีลาขึ้นไป
เสร็จเสร็จแล้วมันจะสูงไหม
ไม่สูงครับมันก็อยู่แค่นี้
ไม่สูง
ไม่สูง ไม่สูงเดี๋ยวใบแตกก็จะสวยเนี่ยเดี๋ยวใบแตกออกมาเนี่ยมันจะสวย
อ๋อ แต่ว่ารากกับลำต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แต่พวกนี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีมันจะใหญ่ขึ้นโตใหญ่เรื่อย
อ๋อ แต่ว่ามันจะไม่สูงมันจะอยู่แค่นี้แต่ว่า
ครับ เดี๋ยวถ้าใหญ่รากใหญ่มากๆแล้วผมจะยกรากทีให้มันสูงลอยขึ้นมาอีกหน่อย
อ๋อ
เพื่อโชว์ราก
โอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ
นานครับใช้เวลานานเพื่อโชว์รากมัน
หลายปีเหมือนกันนี่กว่าจะ
หลายปี
กว่าจะได้ อันนั้นเขา
เอ๊ะแต่ต้นนี้ก็ไม่นานนะเนี่ยเพราะว่าเลี้ยงถ้าพันลวดมันก็โตไว
ครับ
พันเลือดจะโตไว
อืม เขาขายกันก็แพงเหมือนกันนะ
แพง
กว่าจะได้
แพงเลย
อันนี้ขายไหมเนี่ย
นะ
ถ้าทำใบแตกออกแล้วหรือว่าต้องเลี้ยงเลี้ยงให้มันได้กี่ปีถึงจะขาย
ขาย แล้วแต่ใครชอบก็ซื้อไปก็ขายเลยก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่ แต่ที่จริงมันถ้าเราชอบเราแต่ผมโดยมากเลี้ยงไม้ก็ไม่อยากจะขายเอาไว้ดูเล่น
ครับ อืม
อีกต้นนู้นถ่ายยังไม่รู้ต้นนู้น
ต้นต้นต้นนี้ถ้าจะขายนี่ขายอย่างเงี้ยสภาพอย่างงี้ขายไหม
สภาพอย่างนี้สภาพยังไม่มีใบยังตัดตัดตัดแล้วอย่างเงี้ย
ครับ หรืออยากจะเลี้ยงรากยกรากขึ้นอีก
อยากจะเลี้ยงดูใบมันก่อน
อ๋อเลี้ยง
ยังไม่ยังไม่ขายดูใบไม่ฟอร์มมันจะสวยขนาดไหน
เลี้ยงดูใบมันก่อน ครับ
อืม
ให้มันดูก่อน
อ่าดูใบฟอร์มมันสวยขนาดไหน
ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ
อ่าถ้าใครสนใจอยากจะ
อ่า
ขอซื้อก็ ลองคุยกันได้
ก็ลองคุยกันได้เนาะ
<laughs> คุยกันได้
เออคุยกันสอบถามได้
ได้ถามได้
นั่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
ครับ
ถ้าใครสนใจ
ใครสนใจ
โทรหาน้าตุ๋ยนะครับ
มีหลายต้นนะกำลังเลี้ยงอยู่ต้นนู้นต้น
อืม มีหลายต้น
เนี่ยไอ้นู่นไหม เนี่ยต้นโพ
กำลังเลี้ยงต้นโพอ๋อ
กำลังเลี้ยงอีกหลายต้น
ครับ นี่ นี่ต้นโพ
ตอนนี้กำลังเลี้ยงรากอยู่
กำลังเลี้ยง กำลังเลี้ยงรากอยู่ แต่ดูเหมือนยังไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันรากมันใหญ่โตขึ้น
นะ ต้องให้รากใหญ่ก่อน
เออรากใหญ่ก็แต่งมาเรื่อย
ใช้เวลานานหลายปี
โอ้
กว่าจะได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้พวกนี้ใช้เวลา
อืม
แต่ต้นนี้ก็สวยเนี่ยเดี๋ยวจะยกรากทีสวยเนี่ย
สวย
พอโตเลยสวย
ครับ แต่ถ้าใบมันแตกออกมาผมว่าก็สวยแล้วนะ
สวยแล้วใบแตกออกมาสวยแล้ว
เออใบแตกออกมาสวย
ใบจะเล็ก
โอ้ดัดได้สวยงามมากเลยนะ กระถางเนี้ยหนักเหมือนกันเนาะ
หนูหนักครับ
แต่ว่าถ้าใบแตกออกมาแล้วสวยเลยไปวางจัดสวนนี่สวยนะผมว่านะ
สวยสวย
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
<laughs>